ไม่ต้องมาตั้งคำถามไม่ต้องมาทำแปลกใจ ฉันไม่มีคำตอบ
ใส่ไม่ได้เลย ใส่หมวกตอนหัวเธอ
เอา เถิก มันเถิกใส่หน่อย เป็นความเถิกนี่ ใส่แว่นอีกหน่อยเสริมคิ้ว ตาสีจะได้ดี
นี่ก็ใส่หมวกหน้าบาน
เอาที่รัก วันเสาร์แล้วเนี่ยบอกได้ยังเนี่ยว่าไปไหนเนี่ย
ไม่บอก ขับไปขับไป
โอ้ ไปเยี่ยมมาตั้ง 3-4 วัน
ขับไปเรื่อยๆ ขับตรงไปเรื่อยๆเนี่ยขับไปทางเนี้ย ขาหมูตุ๋นยาจีนเนี่ย
นครปฐม
นครปฐม
พาไปกินข้าวหลาม
ไม่บอก ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอก
ถ้าจะกินข้าวหลามนะขอให้บอกเออ หนองมนก็มีเยอะแยะแต่ขับมาแถวนี้เนี่ย
ไปทางนี้ไม่บอกนครชัยศรีชิดขวาแต่เราไม่ชิดขวา
อ๋อ อ๋อ นครชัยศรี
นครปฐมราชบุรีใช้3ช่องทางซ้ายถ้าไปทางนั้นแหละไปทางนั้น
เฮ้ย มาแถวนี้เขามีเพลงนะนครชัยศรีอะ
เพลงอะไร
นครชัยศรีไม่ได้สวยแต่ลูกสาว
โอ้ my god ไม่รู้จักเกิดไม่ทัน
อ๋อจะว่าเราแก่ว่า ตกลงไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย
ไปเนี้ยขับไปทางเนี้ยขับตรงไปทางราชบุรีนครปฐม
เหรอ ไหว้พระปะเนี่ย
ไม่บอก เราไปขายเขียงหมู เราที่ไปขายเขียงหมู
โอ้ยตรุษจีนเขาเพิ่งเชือดไปตั้งเยอะจะไปขายทำไม
ดูที่เนี่ย ไงของมันขาดเนี่ยเขาโทรมาบอกว่าช่วยเอาหมูมาหน่อย
อย่าเอาเลยมีแต่กระดูก
ได้ราคาดีกระดูกอะไรมีแต่เคี้ยวเคี้ยวอะไร
อะเออก็จริงอย่าไปขายแม่เอาเนื้อดีกว่าเนี่ยเนื้อสามชั้นเนี่ยเอาไปเลย อยู่ในเหนียงเนี่ยเหนียงเนี่ย
ก็เลี้ยงซะดีเนี่ยอ้วนขึ้นมาขนาดนี้เอาเลิกพูดแล้วมีแต่อ้วน รู้ปะเนี่ยเขาจะพาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ขับไปเรื่อยๆแล้วกัน
เป็นปะ เป็นปะ
3 วันแล้วอะตื่นเต้นไหมล่ะนอนไม่หลับปะเนี่ย
นอนไม่หลับเลยเหรอ
นอนไม่หลับคิดถึงแต่เธอ
โอเค ตรงไปตรงไป
เอ๊ะเอาหมวกหลุดแล้วมันไม่สวยนะ ใส่เร็วใส่เร็ว
ใส่หมวกแป๊บ สวยยัง
สวยแล้ว
ตกลงไม่ใส่หมวกไม่สวยเหรอ
โอ้ยสวยที่สุดแหละ ในรถคันนี้ ไม่มีใครสวยไปกว่านี้แล้ว
ในรถนี้มีอยู่2คน
ก็นั่นไง โอ้ซึ้งจนน้ำตาไหลเลยเว้ย
ฟังนานเกินกว่าจะได้คลิป
กว่าจะได้คลิปนึง อ๋อเฮ้
ขับรถมาประมาณเกือบ4 ชั่วโมงนะครับ ก็ถึงสถานที่หมายแล้ว หินตกริเวอร์แคมป์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มันช่างเหมือนเลยนะ
เราไปแคมปิ้งกับ
มันเหมือนอะ
เหมือนอะไร
เราตกหลุมรักเธอไง
เฮ้ยอันนี้เล่นสด
ที่รัก ดูนู่นดิ เห็นปะ หน้าอะไร เปล่า มันเป็นรถเก่า แต่ความรักของเรามันไม่เก่าเลยนะ ใหม่อยู่เสมอ
ไม่มีอะไรต้องบรรยาย รักก็คือรัก คำตอบเดียวข้างในหัวใจ ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่สนว่าเธอจะเป็นอะไร
ถึงแล้วนะคะหินตกริเวอร์แคมป์นะคะ เป็นแคมป์ติดแอร์จ้า นี่คือวิธีการเปิดประตูนะจ๊ะ
ไม่ต้องมาตั้งคำถามไม่ต้องมาทำแปลกใจ ฉันไม่มีคำตอบทั้งนั้น ว่าทำไมเรารักกันไม่เข้าใจความสัมพันธ์ฉันรู้เพียงคำเดียวรักเธอ มัน ไม่มีนิยามว่ารักนั้นต้องเป็นแบบไหน
เราไม่ได้กินข้าวใต้แสงเทียนนะครับ แต่ว่าเรากินข้าว ข้างแสงไฟ
ไม่ใช่แค่แสงเทียนนะจ๊ะ มาทั้งกองไฟเลยจ้า
โรแมนติกมากนะครับ ร้อนๆ
รักเพราะเธอคือเธอไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร ไม่มีอะไรต้องบรรยายรักก็คือรัก คำตอบเดียวข้างในหัวใจ ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่สนว่าเธอจะเป็นอะไร เพียงเรามีแค่หัวใจ ก็เพียงพอแล้ว Oh, yeah.
เราอยู่ที่ริมน้ำคาเฟ่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นร้านข้าวแกง ส่วนด้านบนก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีขนมเค้กให้นั่งทานนะครับ บริเวณนี้นั่งทานไปดื่มกาแฟไปกับวิวแม่น้ำแคว แล้วก็เห็นสะพานนู้นนะครับ ซึ่งเป็นวิวที่สุดยอดมากครับ
วันนี้เรากินข้าวราดแกงนะ วิวแบบยังกับอยู่โรงแรม5ดาว จ้านี่เราคือกินข้าวราดแกง และชมวิวอลังการดาวล้านดวงมาก ฟินฝุดฝุดฟินฝุดฝุด ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสวนสัตว์เปิดนะจ๊ะ นี่คือ
เอารถ
แครอทเราเอาไปเลี้ยงกวางเลี้ยงยีราฟกัน แล้วเราก็ขับเข้ามาแล้ว
แล้วหมูกินได้ป่าว
หมูไม่กินไม่ใช่หมูเบื่อมาก โอ้ยตัวนี้สวยมากเลยอะ มีแครอทไหมครับ
ไล่ไหลเลิกรถ
นี่นะครับ น้องกวาง เหม็นมากลูก กวางกินแครอทกินหนังมัน
มัน ไม่มีนิยา
เลียหน่อยเลียหน้าเลย
รักนั้นต้องเป็นแบบไหน มัน อยู่ที่หัวใจ
วายไม่เอาตัวนี้ก็ตัวนี้ไม่ยอมแปรงฟันเลยฟันเหลืองมาก
ข้าง รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลใด ก็รักเพราะเธอคือเธอไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร ไม่มีอะไรต้องบรรยายรักก็คือ